ลิซ่าไม่เคยเจอสนามหญ้ามาก่อนเลยค่ะ ลิซ่าตื่นเต้นไหมลูก หืม หนูไม่เคยเจอสนามหญ้ามาก่อนเลย ลองเดินดูสิคะ วันนี้หนูมาบ้านพี่ป๊อปนะลูก หนูมาเที่ยวบ้านพี่ป๊อปนะคะ บ้านพี่ป๊อปมีสนามหญ้าด้วยลูก เห็นไหม นั่นน่ะ บ้านพี่ป๊อปนะคะ มาเยี่ยมพี่ป๊อป ก็เลยมาเดินเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้านค่ะ เดินเล่นเลยลูก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เดินเล่นได้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวลูก ลิซ่าไม่ต้องกลัวนะลูก อยู่ตรงนั้นแหละ ได้ยินเสียงนกไหม หืม หนูได้ยินเสียงนกไหม โอ้ หนูไม่กล้าเดินเลยเหรอ อ๋อ รู้สึกมันจั๊กจี้เท้าใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ หรือหญ้ามันทิ่มเท้าหนูหรือเปล่า ไหนป้าอ้อดูซิ อ๋อ หนูกลัว หนูกลัวใช่ไหมคะ อ่ะ ปะถ้างั้นก็เข้าบ้านกัน ไม่ต้องกลัวลูก กลัวทำไม ลิซ่าคนเก่งอยู่แล้ว วิ่งเล่นเลย วิ่งเล่นเลยค่ะ คนเราอ่ะต้องกล้าที่จะอยู่ในโลกกว้างสิลูก จะกลัวนั่นกลัวนี่ทำไม ลิซ่าคนเก่ง ลิซ่าคนเก่ง หนูชอบใช่ไหมคะ ฮะ หนูชอบเดินบนสนามหญ้าใช่ไหมคะ แต่หญ้านี้มันจะทิ่มตัวหนูนิดนึงเนาะ ไม่รู้หญ้าอะไรเนี่ยแข็งเชีย อ๋อได้ยินเสียงรถหนูกลัวเหรอลูก หนูกลัวใช่ไหมคะ หนูได้ยินเสียงรถใช่ไหมคะ มาเดินมาหาป้าอ้อมา เร็วๆ เดินมาหาป้าอ้อเร็วๆ มานี่มา มา ถ้าหนูกลัวหนูเดินมานี่ โห ลิซ่าคนเก่งคนเดิมหายไปไหนเนาะ